สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็กลับมาพ้อกับช่องของนู๋ตุ่นสาวเมืองป่าคือเก่าเนาะค่ะ สาวอำเภอพนานะคะ ก็คือว่ามื้อนี้นู๋ตุ่นจะมาเว้าสู่ฟังนะคะ ที่นู๋ตุ่นไปฉีดวัคซีนเนาะ ฉีดครบไปแล้ว 2 เข็มนะคะ มื้อนี้ก็จะเป็นแบบว่าเว้าไปนำแล้วก็กินข้าวเช้าไปนำเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือแบบใกล้เวลาจะเฮ็ดงานแล้วนะคะ ก็เลยสิกินข้าวก่อนนะคะ กินข้าวไปนำเว้าไปนำ ก็สิมีต้มไข่ ไข่เป็ด ไข่ไก่ กล้วยนะคะ แล้วก็ข้าวโพด นม โยเกิร์ตนะคะ ก็สิกินไปนำเว้าไปนำเนาะ ก็คือว่านู๋ตุ่นน่ะ รับวัคซีนเข็มแรกตั้งแต่วันที่ 24 สิงหานะคะ เข็มแรกที่เฮาฮู้กันก็สิเป็นซิโนแวคเนาะ ซึ่งนู๋ตุ่นไปฉีดตอนเช้าเนาะ นัด 8 โมง แล้วก็ไปแล้วก็รอ ซึ่งคนมันเยอะนะคะ คนก็หลายพอสมควร ก็ได้ฉีดประมาณ 9 โมงกว่านะคะ เข็มแรกหนู๋ตุ่นไม่รู้สึกอะไรเลย ก็คือว่าบ่มีอาการหยังเลยนะคะ ก็บ่แน่ใจว่าเกิดจากหยังเนาะ แต่ว่าก็บ่มีอาการอิหยังเลยนะคะ แม้กระทั่งไม่เจ็บแขนข้างที่ไปฉีดก็ไม่เจ็บเนาะ แล้วก็เข็มที่ 2 นะคะ เข็มที่ 2 เพิ่งไปฉีดมาเมื่อวันที่ 14 กันยานี่เองนะคะ 14 กันยา เป็นแอสตราเซเนกานะคะ เข็มนี้ก็สิมีแบบเอฟเฟกต์แหน่ ก็เอฟเฟกต์หลายนะคะ ไปฉีดตอนเช้าคือเก่าเนาะ ไป 8 โมงได้ฉีดประมาณ 9 โมงกว่านะคะ กลับมาฮอดที่พักกะ 10 โมงนิดๆนะคะ ก็บ่มีอาการหยัง จน 6 โมงแลง จน 6 โมงแลงก็คือเริ่มปวดหัว เริ่มโตร้อนนะคะ แล้วก็ไข้ตั้งแต่ช่วง 6 โมงแลงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวไปด้วย พูดไปด้วยเนาะ กินไข่ต้มก็สิแบบลำบากแหน่ เพราะว่ามันสิแข็ง ก็ไปฉีดวันที่ 14 กันยานะคะ ซึ่งมื้อที่อัดคลิปนี่ก็คือเป็นวันที่ 17 นะคะ ผ่านมาแล้ว 3 มื้อนะคะ ผ่านมาแล้ว 3 วัน นู๋ตุ่นก็คือมีไข้ตัวร้อน ตอนกลางคืน ก็คือคืนนั้นทั้งคืนน่ะ เหมือนไม่ได้นอนเลย เพราะว่าเริ่มไข้แฮงๆ ตอนประมาณ 2 ทุ่ม เทิงไข้เทิงปวดหัว แล้วก็ปวดเบิดโต ก็คือมันบ่ได้ปวดแบบตลอดเวลา มันปวดแบบว่าเป็นปวดแบบจั่งซี้น่ะนะ คือบอกบ่ถูก คือปวดเป็นพักเป็นพัก แล้วก็คิงฮ้อน กินยาพารานะคะ กินยาพาราทุก 4 ชั่วโมง เวลาที่เรากินยาพารา เราก็ต้องดื่มน้ำเยอะๆ อยู่แล้วเนาะ แล้วก็ประกอบกับเราฉีดวัคซีนเนาะ เราก็ต้องแบบกินน้ำหลายอยู่แล้ว มันก็เลยเฮ็ดให้แบบว่าลุกเข้าห้องน้ำเบิดคืน คือพอเราไปเข้าห้องน้ำแล้ว แล้วกลับมาก็มากินน้ำลงไปเนาะ ก็นอนต่อสักพักหนึ่งปวดห้องน้ำเนาะ ก็ไปเข้าห้องน้ำ กลับมาก็กินน้ำอีก ก็คือคืนนั้นทั้งคืน คืนวันที่เราไปฉีดก็คือ 14 กันยาเนาะ คืนนั้นทั้งคืน หนูกินน้ำเบิด 1.5 ลิตร ก็คือขวดหนึ่งน่ะกินเบิดเลย จนฮอดตี 5 กะ ตี 5 ก็คือตื่น เพราะว่ามัน คือมันนอนต่อบ่ได้ มันคิงฮ้อนเนาะ ก็เลยตื่น ตื่นมาก็ต้มน้ำ ต้มน้ำเพื่อที่จะแบบเช็ดโตเนาะ เพราะว่าบ่กล้าอาบน้ำ ไม่ว่าจะเป็นน้ำอุ่นหรืออะไรก็บ่กล้าอาบน้ำ เช็ดโตเอานะคะ ผมก็บ่กล้าสระ เพราะว่าย้านอาการมันหนักเนาะ แบบบ่อยากให้หัวเย็น บ่อยากให้แบบหน้าอกเย็นนะคะ ย้านเจ้าของแบบคิงฮ้อนหนัก เพราะว่าเจ้าของสิเป็นแนวนี้ ถ้าเกิดว่าคิงฮ้อนเนาะ สิบ่ให้หัวหรือว่าตัวถืกน้ำ นอกจากว่าเช็ดเอาจั่งซี้นะคะ พอตอนเช้าก็คือแบบว่า ก็ลุกขึ้นมากินน้ำ ดื่มน้ำเยอะๆ เหมือนเดิม ก็คือกินน้ำหลายแฮง ทุกคนจะต้องแบบดื่มน้ำหลายๆ นะคะ เพราะว่าอย่างน้อยน้ำมันก็คือ เหมือนมันจะช่วยเราคลายความร้อนในตัวเราด้วยเนาะ บัดนี้สายๆ เนาะ 7 โมง 7 โมงครึ่ง เริ่มหิวข้าว เริ่มหิวข้าว ปกติก็คือลงไปซื้อข้าวข้างล่าง หรือไม่ก็ถ้าอยากกินโจ๊กก็คือจะข้ามทางไปตลาด ไปตลาดหนองบัวเนาะ โจ๊ก 35 บาท แต่มื้อนั้นน่ะคือว่า คิดแล้วว่าย่างลงไปฮอดอยู่ แต่กลับขึ้นมานี่บ่ฮอดแน่นอน ถึงแม้ว่าสิใกล้ๆ ก็เลยสั่งแกร็บนะคะ สั่งแกร็บ สั่งเป็นข้าวต้มปลามา พอแกร็บมาส่งเนาะ ก็ย่างลงไปเนาะ จากชั้น 4 ลงไปเอา ของกินอยู่ชั้น 1 เนาะ ขาลงมันก็ง่ายแล้ว ขาย่างกลับขึ้นมาบัด โอ้ย แบบเมื่อยนะคะ ด้วยความที่มันเป็นฤทธิ์ของอันวัคซีนน่ะเนาะ เฮาคิงฮ้อนพร้อม แล้วก็เฮาเมื่อย เฮาเพลียนำนะคะ ประกอบกับกลางคืนก็เหมือนจะบ่ได้นอนนะคะ หูเมื่อเบิดคืน ทีนี้ก็พยายามมากินข้าว คือระหว่างนั้นคือเช็ดโตเช็ดหยังแล้วเบิดแล้วเด้ ก็คือพยายามมากินข้าว แต่มันก็รู้สึกว่าหนาว หนาวแฮง หนาว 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 คือหนาวอยู่ข้างใน คือบอกบ่ถูก ก็คือกินน้ำอุ่น ต้มน้ำกินน้ำอุ่น ปึ๊บๆ กินข้าวกินหยังแล้วก็เลยอ่ะ กินยา กินพาราอีก 2 เม็ดนะคะ นอน นอนต่อแบบหลับๆ ตื่นๆ เปิดทีวีอะไรอย่างนี้ คราวนี้ <coughs> สักพักหนึ่ง ลุกขึ้นมาประมาณ 11 โมงนะคะ 11 โมง เหมือนรู้สึกว่าเหมือนมันจะดีขึ้น เหมือนมันจะดีขึ้น ก็เลยลุกขึ้นมา หาหยังกินอีกนิดหน่อย แล้วก็กินยาเข้าไปอีกนะคะ มันอาจจะบ่ถึง 4 ชั่วโมงด้วยซ้ำไป แต่ว่าก็คือกินยาเข้าไปอีกเนาะ หลังจากนั้นว่าจะนอน มันก็นอน นอนต่อบ่หลับเนาะ ประมาณเที่ยงบัดนี้ ประมาณเที่ยงมันก็เหมือนแบบ มันดีขึ้นแฮงแล้ว ก็คือเหมือนมันจะไม่มีไข้ แล้วก็ไม่ปวดหัวแบบ บ่ปวดหัวแบบหนักๆ แบบคือตอนอันยามมื้อคืนนะคะ ก็เลยลุกขึ้นมาซักผ้า เพราะว่าแช่ผ้าไว้ตั้งแต่มื้อวานนะคะ แล้วบ่ได้ซัก ก็เลยลุกขึ้นมาซักผ้า เอาหลังจากนั้นก็คืออาการมันก็หายไปเลย ก็เหลือแค่เฮาอ่อนเพลีย เพราะว่าเฮาบ่ได้พักผ่อนเนาะ เพราะว่าเฮาไข้ ก็แค่นั้นนะคะ ของหนูตุ่นจะมีอาการ อ๋อ มีคลื่นไส้ด้วยนะคะ มีคลื่นไส้ด้วย แต่ว่าบ่ได้อ้วกบ่ได้หยัง ก็สิมีอาการแบบปวดเมื่อยทั้งตัว ปวดหัว ปวดหัวแบบหนักๆ แบบหนักหัว คือบอกบ่ถูก มันไม่เหมือนปวดหัวไมเกรน มันไม่เหมือนปวดหัวทั่วไปนะคะ จะมีปวดหัว มีปวดเมื่อยทั้งตัว มีคิงฮ้อน แล้วก็มีคลื่นไส้นะคะ คลื่นไส้ ซึ่งตัวคลื่นไส้อะเป็นมาจนถึงวันนี้ หนูไม่แน่ใจว่าใช่เอฟเฟกต์ของมันหรือเปล่านะคะ ตอนท้องว่าง คือจั่งมื้อเช้าเนี่ย ก่อนที่หนูตุ่นจะกินน่ะ รู้สึกว่าแบบคลื่นไส้ คือปกติแล้วจะบ่เป็น เพราะว่าจะกินข้าวไม่เกิน 10 โมงเนาะ 9 โมง ไม่เกิน 10 โมง ก็คือเวลาที่หนูตุ่นจะกินข้าวนะคะ คือปกติมันสิบ่มีอาการแบบคลื่นไส้แบบนี้เวลาท้องว่างนะคะ แต่มันเป็นมาตั้งแต่ไปฉีดวัคซีนมา คือมันเป็นเนาะ ก็สิมีอาการแค่นี้นะคะ แต่ว่าตัวแอสตราเซเนกาก็คือว่า เท่าที่หนูไปอ่านของ เปลือกไข่ เท่าที่หนูไปอ่านเนาะ ที่แบบว่าหมอคนนั้นคนนี้เพิ่นแบบเขียนบทความหรือว่าในลงคลิปใน YouTube เนาะค่ะ ก็จะบอกว่าแอสตราเซเนกามันจะมีความเสี่ยงด้าน VITT บ่ ที่คุณหมอ ภาษาคุณหมอเพิ่นเว้าเนาะ ก็คือว่าภาวะอะไรนะ ภาวะลิ่มเลือดอุดตัน แล้วก็เกล็ดเลือดต่ำเนาะ ซึ่งมันจะเกิดภายหลังจากฉีดแอสตราเซเนกา 4 วันถึง 30 วัน หลังจากฉีดเนาะ ก็คือว่าหลังจากฉีด 4 มื้อถึง 4 สัปดาห์ ก็คือว่าให้เฝ้าระวังอาการเจ้าของเนาะ ให้ดูเจ้าของว่าแบบมีอาการที่ใกล้เคียงที่จะเป็นตัวนั้นบ่นะคะ อย่างพวกปวดหัวรุนแรง ไม่มีแรง ชาทั้งตัว หรืออะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งหนูก็จำไม่ได้ว่ารายละเอียดมีอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าถ้ามีอาการที่มันผิดปกติรุนแรงน่ะ คือแบบฟ้าวไปหาหมอนะคะ หนูตุ่นเองที่ฉีดมามื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ 3 นะคะ ก็คือยังต้องเฝ้าระวัง ยังต้องซอมเจ้าของอยู่ว่าซั่นเถาะ ว่าแบบสิเป็นจั่งใดต่อไปเนาะ นะคะ อันนี้เป็นไข่เป็ด ไข่เป็ดก็สิคาวแหน่ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตกินไปนำเว้าไปนำนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าหนูตุ่นรับวัคซีนครบ 2 เข็มแล้วนะคะ เข็มแรกเป็นซิโนแวค เข็ม 2 เป็นแอสตราเซเนกานะคะ ถามว่าทำไมหนูกล้าฉีด มันบ่แม่นว่าหนูกล้าหรือหนูบ่กล้านะ คือด้วยความที่หนูเฮ็ดงานน่ะเนาะ ซึ่งเฮ็ดงานในห้างนะคะ เราต้องพ้อคนหลายอยู่แล้วแหละ ถึงแม้ว่าเฮาสิปฏิบัติโตแบบมีมาตรการในการป้องกันเนาะ อย่างดีที่สุดแล้วนะคะ ในการทำงานในที่ทำงานของเรา แต่ว่าด้วยความที่เราอะต้องพ้อคนเยอะแยะ แขกไปไทมานู่นนั่นนี่เนาะ ก็เลยตัดสินใจว่า อ่ะ ฉีดเถอะ เพราะว่าเราเจอผู้คนเนาะ นู่นนั่นนี่ ก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดต่อไปนะคะ ในอนาคต แต่ว่าตอนนี้ก็คือรับวัคซีนครบไปแล้ว 2 เข็มนะคะ ไข่เป็ดแบบคาว แต่ก็ต้องกิน เพราะว่าสั่งไข่เป็ดมาถาดหนึ่ง 30 หน่วย สู้ๆ กินโยเกิร์ตต่อนะคะ โยเกิร์ตก็คือแบบว่าไขแล้วนะคะ แกะแล้วมื้อเช้า แกะเพราะว่า ไปมาร์กหน้า จริงๆ มันต้องใช้โยเกิร์ตรสธรรมชาติเนาะในการแบบเอาไปมาร์กหน้าใช่ไหม แต่ว่ามื้อนี้หนูตุนบ่มี บ่ได้ซื้อแบบโยเกิร์ตรสธรรมชาติเนาะ มีตัวใดก็คือใส่มันตัวนั้นแหละ แกะมาร์กหน้าซะเลยมื้อเช้า กินข้าวเช้าด้วยกันนะคะ แล้วก็พูดถึง โอ้ย ที่เฮาไปฉีดวัคซีนมาเนาะมื้อเช้า โอ้ย บ่แม่น ที่หนูตุนไปฉีดวัคซีนมานะคะ ตั้งแต่วันอังคารนะคะ วันอังคารเป็นวันหยุดของหนูตุนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ลงหยุดไว้วันพุธ สรุปแล้วหนูตุนก็คือมีไข้แค่ตอนกลางคืนนะคะ 1 คืนกับอีกครึ่งวัน เพราะว่าหลังจากเที่ยงมื้อถัดมาก็คือมื้อวันพุธเนาะ หนูตุนก็คือหายจากอาการไข้ขึ้น แล้วก็ไม่ปวดหัวนะคะ อ้อ แล้วก็พอวันพฤหัสมานะคะ ก็คือมื้อวาน จั่งใดจั่งปวดแขนข้างที่ฉีด คือก่อนหน้านี้คือ ตอนที่หนูตุนมีอาการไข้คิงฮ้อนปวดหัวนั่น หนูตุนบ่เจ็บแขน บ่เจ็บแขนอันที่ฉีดเลยนะ คือเจ็บไปทั้ง ปวดไปทั้งตัว แต่แขนข้างที่ฉีดนั่นคือ มันบ่ได้เจ็บ แต่พอมามื้อวาน วันพฤหัสเนาะ คือมันเริ่มเจ็บ มันเจ็บแบบเหมือนกล้ามเนื้ออักเสบ เหมือนเฮาออกกำลังกายยกนั่นยกนี่ล่ะ กล้ามเนื้อมันอักเสบจั่งซี้เนาะ มันเริ่มเจ็บ แล้วก็มื้อคืนน่ะ เจ็บกว่ามื้อวาน แล้ววันนี้ก็คือเจ็บ เวลาที่ยกแขนขึ้นคือมันจะรู้สึกเลยเนาะ เพราะว่าหนูตุนก็บ่ฮู้ว่าไอ้วัคซีนน่ะมันฉีดเข้ากล้ามเนื้อหรือว่าฉีดเข้าหยังเนาะ อันนี้คือบ่ได้ศึกษา แต่รู้สึกว่าเจ็บ เจ็บยามเฮาแบบยกแขนยกหยังเนาะ <coughs> อาการก็มีส่ำนี้นะคะ เป็นข้าวเช้าที่ไม่มีข้าว ปกติหนูตุนก็บ่ได้กินแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบว่า แล้วแต่มื้อว่ามื้อนั้นๆมีหยังให้กิน อย่างมื้อวานนะคะ มื้อวานก็กินแบบข้าวเหนียวกับปิ้งปลาเข็ง ปลาหมอนะคะ ปิ้งปลาหมอ ปลาหมอย่าง ลางมื้อก็กินข้าวเหนียวนะคะ ตอนเช้า ลางมื้อก็สลัด แล้วแต่ว่ามีหยังให้กิน แต่ว่ามื้อนี้คือมีไข่ต้มเนาะ ต้มไข่ไว้ตั้งแต่มื้อคืน แต่บ่ได้กิน เพราะว่ามื้อคืนกินสลัดอกไก่กับไข่ต้ม แต่ว่ามันบ่เบิด เพราะว่าต้มไว้หลาย มื้อนี้ก็เลยต้องกินให้หมดนะคะ ข้าวโพดเขาว่าเขาบ่ได้กินแท้นี่ แล้วก็ในห้องมีข้าวโพด มีกล้วยนะคะ ก็เลยต้องเอามากิน เป็นข้าวเช้า เพราะว่ามื้อนี้หนูตุ่นเข้า 11 โมงครึ่ง ก็จะได้กินข้าวอีกรอบนึงก็คือบ่าย 2 นะคะ สำหรับการเตรียมตัวก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนนะคะ ก็คือว่า ก็คือดังที่คุณหมอเพิ่นบอกนั่นแหละ ในแบบหลายๆคลิปของคุณหมอเนาะ พักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำ งดแอลกอฮอล์ งดกาเฟอีน งดยาบางประเภท อะไรอย่างนี้เนาะ คือจั่งของหนูตุ่นก็จะเป็นแบบ พักผ่อนให้เพียงพอ ก็คือปกติก็คือนอนเร็วตื่นเช้าอยู่แล้ว แล้วก็งดกาเฟอีน ว่าหนูตุ่นอาจจะเป็นคนที่ตื่นเช้ามาสิ่งแรกที่ต้องทำคือต้มน้ำแล้วชงกาแฟ ก็คือว่ามื้อนั้นหนูตุ่นก็บ่ได้กินกาแฟเลย เบิดมื้อใจสิขาด ก็คือวันอังคารนะคะ พอวันพุธก็คือแอบชง แต่จิบได้แค่นิดเดียว เพราะว่าก็คือย่านนั่นแหละ บ่กล้ากินนะคะ ชงแบบหอม แล้วว่าก็มาจิบแค่นิดเดียวนะคะ ส่วนแอลกอฮอล์ก็คือหนูตุ่นไม่กินอยู่แล้วนะคะ แล้วก็กินน้ำหลายๆ ดื่มน้ำเยอะๆ ก่อนฉีดหนูตุ่นก็คือดื่มน้ำเยอะ เข้าห้องน้ำบ่อยไม่เป็นไรช่างมัน เดินบ่อยๆเอา แล้วก็พอฉีดเสร็จใช่ไหม ตอนที่ฉีดแล้วนะ พอดีหม่องที่หนูตุ่นไปฉีดอะคือโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ใช่ไหม แล้วเขาให้ฉีดอยู่ตรงวิทยาลัยพยาบาลเนาะ คือพอฉีดแล้วนะ ตรงที่เดินออกมาใช่ไหม มันจะมีแบบขวดน้ำวางอยู่เป็นแพ็คเนาะ หนูตุ่นก็เห็นแบบเขาหยิบกันเนาะ คนที่เขาแบบฉีดแล้ว ก็เลยเข้าใจว่าเขาน่าจะเอาไว้ให้สำหรับผู้มารับบริการฉีดวัคซีนเนาะ หนูตุ่นก็เลยแบบหยิบมา มันแค่แบบ 600 มิลลิลิตรใช่ไหม เขาเรียก 600 มิลลิลิตรใช่ไหม 600 มิลลิลิตร ก็คือแบบกินปุ๊บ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  พอกลับมาถึงห้องก็คือมากินน้ำอีก ก็คือพอคิดได้ก็คือหยิบน้ำมาจิบ คิดได้ก็คือหยิบน้ำมาจิบ บ่แม่นว่าแบบกรอกลงไปเทื่อเดียวเดี๋ยวจุกนะคะ จิบน้ำบ่อยๆ จิบบ่อยๆ จิบทั้งวัน กินทั้งวัน หมดแล้ว น้องตุนน่าจะอิ่มแค่นี้นะคะ ไข่ต้มสองฟอง โยเกิร์ตถ้วยหนึ่ง แล้วก็กล้วยน้ำว้าอีกหนึ่งลูก <coughs> นะคะ สำหรับการฉีดวัคซีนของหนูตุ่นก็คือเป็นประมาณนี้นะคะ มีอาการแค่นี้ แต่ว่าก็ต้องเฝ้ารอดูอาการต่อไปนะคะ 4 วันถึง 4 สัปดาห์ในเรื่องของ เฝ้าระวังเรื่องของลิ่มเลือดอุดตันและอะไรนะ เกล็ดเลือดต่ำนะคะ เขาว่าถึงแม้ว่าจะมีเปอร์เซ็นต์เกิดขึ้นได้หน่อย แต่ว่าก็บ่ควรจะประมาทเนาะ ก็ต้องดูแลเจ้าของ เฝ้าระวังอาการของเจ้าของนะคะ หลังจากที่เราได้รับวัคซีนไปแล้วเนาะ 4 วันถึง 4 สัปดาห์สำหรับแอสตราเซเนกานะคะ แล้วก็สำหรับมื้อนี้หนูตุ่นก็คือคงจะจบคลิปเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องของหนูตุ่นด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ